พลาดไม่ได้นะคะกับความมันระดับโลกบนผืนแผ่นดินไทยกับศึก โมโต จี พี วิถีไทยรายการ PT Grand Prix of Thailand สองพันยี่สิบห้า เปิดฤดูกาลความมันค่ะหน้าสังเวียนความเร็วช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง สอง มีนาคมนี้ไปติดตามรายละเอียดได้จากรายงานค่ะ
เปิดศึกโมโต จี พี สนามแรกของฤดูกาลที่ประเทศไทยปีที่ หก ภายใต้ชื่อ PT Grand Prix of Thailand สองพันยี่สิบห้า ประเดิมสนามแรกที่ช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ จากทั้งหมด ยี่สิบสอง สนามแข่งขันทั่วโลก บรรยากาศภายในสนามและจังหวัดบุรีรัมย์สุดคึกคัก ภาครัฐ เอกชนประชาชน ผนึกกำลังเพื่ออีเวนต์สำคัญอย่างยิ่งใหญ่ และสุดประทับใจ ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก ความเคลื่อนไหวในการแข่งขันโมโต จี พี สองพันยี่สิบห้า จะเริ่มในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สอง มีนาคมนี้ ทัพนักแข่งโมโต จี พี นำโดย มาร์ค มาเกส ดีกรีแชมป์โลก แปด สมัย จากดูคาติ ฟาบิโอ กวาตาราโร และอเล็กซ์ ริน คู่หูจากยามาฮ่า ซึ่งมาเกสจะอายุครบ สามสิบสอง ปี ในการลงแข่งขันสนามแรกในฤดูกาลนี้ ลุ้นเป็นนักบิดแชมป์โลกที่มีอายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ทางด้านก้องสมเกียรติจันทรา ทีมอิเดมิสึฮอนด้า แอล ซี อาร์ จะขึ้นไปทำการแข่งขันในรุ่นใหญ่ที่สุดของโลกพรีเมียร์คลาสโมโต จี พี และมีก้องทัชกรบัวศรีนักแข่งดาวรุ่งของไทย ลงแข่งขันในรุ่นโมโต สาม เป็นปีที่สอง แฟนนักบิดโมโต จี พี พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง
คนทั่วโลกให้ความสนใจนะฮะกับรายการนี้มากเพราะว่าเป็นรายการระดับโลกอยู่แล้วนะฮะแล้วก็อยากจะขอเชิญชวนนะฮะให้ทุกคนจากทั่วโลกเนี่ยเดินทางเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็อีเวนต์แบบนี้จะจัดอีกหลายรายการนะครับไม่ว่าจะเป็น MotoGP นะครับปีหน้าปีนี้เองปลายปีเราก็จะมี ซีเกมนะฮะมี World Volleyball นะครับซึ่งมีอีกหลายรายการนะฮะที่จะเป็นอีเวนต์ระดับโลกที่จะเข้ามาจัดในประเทศไทยก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะฮะให้เข้ามาในประเทศไทยนะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราตั้งเป้าไว้นะฮะโดยท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐานะฮะทวีสินนะฮะท่านตั้งเป้าไว้ว่าสามสิบห้าล้านนะฮะก็ได้ตามเป้านะฮะแล้วก็เงินนะครับเม็ดเงินที่เข้ามาในประเทศไทยก็พอสมควรปีนี้เนี่ยโดยท่านรัฐมนตรีนะฮะสรวงศ์เทียนทองนะครับท่านเองก็ตั้งเป้าไว้ว่า ประมาณสักสี่สิบล้านนะครับแล้วก็ตัวเลขของ spending หรือว่าคนที่จะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในประเทศเนี่ยนะฮะในระยะเวลาช่วง สองถึงสาม อาทิตย์นะฮะ สี่พัน ล้านเนี่ยถ้าทำอีเวนต์แบบนี้ได้สักสิบอีเวนต์ก็ สี่หมื่น ล้านนะฮะหนึ่งร้อยอีเวนต์ก็ สี่แสน ล้านนะครับ
การกีฬาแห่งประเทศไทยยืนยันว่าตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในการจัดการแข่งขันและเป็นเจ้าภาพที่ดี และปีนี้เป็นที่น่าภาคภูมิใจที่ทาง Donald Sport ให้ความไว้วางใจประเทศไทยเป็นสนามเปิดการแข่งขัน และที่สำคัญนักกีฬาไทยสมเกียรติจันทราสามารถขึ้นมาเป็นนักแข่งในระดับ โมโต จี พี ได้ ขณะเดียวกันกระทรวงมหาดไทยได้ยกทัพสินค้าโอท็อปเด่นมากกว่า สามร้อย ร้านค้ามาจัดจำหน่ายให้แฟนความเร็วจากทั่วโลก ถือเป็นโอกาสดีที่ได้ส่งต่อเสน่ห์ของไทยในเส้นทางกีฬา
นี่ดูจากปีที่แล้วที่เราได้มีการจัด MotoGP นะคะเมื่อปลายปีที่แล้วซึ่งเป็นสนามสุดท้ายเนี่ยก็สร้างมูลค่ารายได้เงินสะพัดหมุนเวียนให้กับจังหวัดบุรีรัมย์เป็นอย่างมากนะคะเห็นได้ว่าจะมีเงินสะพัดอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าล้าน สี่พันเจ็ดร้อย ล้านนะคะแล้วก็มูลค่าในการจ้างจ้างงานรวมไปถึงอัตราการจ้างงานในจังหวัดก็ประมาณเกือบ เจ็ดพัน ท่านนะคะตอนนี้ในส่วนของที่พักนะคะเราไม่ได้เฉพาะในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์เรายังได้ขยายไปจังหวัดใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นสุรินทร์โคราชนะคะมหาสารคามในบางส่วนนะคะเงินสะพัดในการ booking จองห้องพักส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เราดูจากข้อมูลมาจาก Agoda นะคะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มระดับสากลนะคะก็ให้เห็นว่ามีการเปิด search หาข้อมูลมากที่สุดในห้วงการจัดแข่งขัน MotoGP
จังหวัดบุรีรัมย์ร่วมมือกับผู้ประกอบการร้านค้า ร้านอาหาร โรงแรมที่พัก เป็นเจ้าภาพที่ดี ด้วยการจำหน่ายสินค้าและบริการในราคาที่เป็นธรรม โดยบัตรสามารถซื้อได้ที่ Counter Service All Ticket ในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา หรือหน้างานได้ที่บูธ All Ticket บริเวณประตู หนึ่ง และ สอง ส่วนแฟน ๆ ที่อยากชมเฉพาะคอนเสิร์ต และร่วมงานส่วนของลานกิจกรรม สามารถซื้อบัตร Admission ได้ที่บูธ All Ticket หน้างาน MotoGP สองพันยี่สิบห้า ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดบุรีรัมย์รายงาน
ถือเป็นอีกหนึ่งอีเวนต์ระดับโลกนะครับที่มาจัดที่ประเทศไทยนะครับใครที่เป็นแฟนความเร็วนะครับ
ค่ะ อืม
ไปติดตามรับชมกันได้ติดขอบสนามเลยนะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด แล้วนะครับ แล้วก็จนถึงวันที่
ค่ะ
สอง หรือว่าวันพรุ่งนี้นะครับ ใครที่อยู่ใกล้ไปกันได้
ค่ะ
นะครับ